สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทาง ซื้อหวยรัฐบาลของฮานอยครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า ถ้าเจอในช่องทางอื่นก็คือเป็น แอบอ้างครับคัดลอกเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับเป็นการเอาเปรียบผู้อื่นครับ ครับมื้อวานนี่เมื่อวันที่8ก็ให้วิ่งรูดหา7นะครับให้เบิ้ล77ระวัง8ครับ มาเบิ้ล77อีหลีครับปกติบนล่างเลยครับ เข้า86กับ77ครับเบิ้ล VIP มาวิ่งรูดหานะครับ มาตามต่อกันครับมื้อนี้ครับเลขเด่นเลขวินเลขชุดครับผู้ใดจับวินได้ก็จัดเลยครับ5 6 7 3 8ครับ วิ่งรูดครับ หาก็6ครับ วิ่งรูดหา6ตัวเดียวเป็นหาครับ เบิ้ลหาหาครับถ้าเบิ้ลหาหา6 6ครับแอด ให้หาหาครับ เด่นหาหากับ6 6แล้วครับถ้าเบิ้ล2ตัวเจาะครับ แนวทาง2ตัวเจาะก็หา3หา6หา7หา8 6 1 6 3 6 7 6 8ครับ3ตัวครับ แนวทาง3ตัว5 6 7 6 7 3 5 3 8 7 5 8 5 6 5ครับ738อีกตัวหนึ่งครับระวัง738อีกตัวหนึ่งเด้อครับ ระวังครับระวัง3ครับ34ครับ38ครับระวัง34 38ครับ ครับ แนวทางก็มีเขามีหลุดเด้อครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อครับที่เข้ามาชมมาเบิ่งมาเป็นกำลังใจให้กัน มาคอมเมนต์ สอบถามสารทุกข์สุขดิบหลังจากที่หายไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับถ้ามักก็เป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กัน อีกครั้งครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามารับชม ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกๆคนครับ สวัสดีครับ